สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุเครื่องรางวัตถุมงคลอีกแล้วนะครับนี่นะครับ เขาให้ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ชมกันนะครับ สักครู่นะครับ ได้ชมกันทุกคนแน่นอนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย ใกล้เห็นแล้วครับใกล้เห็นแล้วครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ นี่คือไม้ครู ด้านเป็นปลายเขาควายนะครับนี่นะครับไม้ครูหลวงพ่อชิดนะครับ หัวเป็นท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับแบบกลึงเป็นแก่นขามนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมครับ ครูครับ ไม้ครูนี้ลูกชายผมใช้แล้วบอกดีมากนะครับ ดูดพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้เห็นผลชะงักเลยนะครับนี่นะครับปกติเนี่ยตัวของ ไม้ครูเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับจะเป็นตะกั่วยาวมาหมดเลยนะครับแต่นี่รุ่นนี้จะพิเศษ ก็จะเป็นเขาควายนะครับ นี่นะครับ ปลายจะเป็นเขาควายใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กลึงสวยงาม เป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับนี่นะครับตอกโค้ด วัดบ้านสงวนนี่นะครับสัญลักษณ์ชัดเจนครับ สวยงาม นี่ครับ